ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่อัน สวนบักฮุงครับ พอดี บ้านใกล้เลี้ยงเที่ยงครับตำบลเดียวกัน บ้านบัวย่างครับเพิ่นมาเอาบักฮุงไปใส่บุญกฐินน้ำเพิ่นครับ นี่ครับ เจ้าของสวนอยู่นู่นครับ เดี๋ยวซุ่มเข้าไปเบิ่งได้ครับเด้อ พูนเจ้าของสวนครับ ต้น นี่ครับ เจ้าของสวนเพิ่นก็มีอีกบ่อบ่อปลา บ่อปลาเพิ่นมีอยู่หาบ่อ รู้สึกว่าน่าสิบ่อละหกเจ็ดตันนี่แหละขั้นป่าเราลงเบิด ครับ เยอะแยะครับ ฮูรา เดี๋ยวไปเบิ่งหมกฮุงครับหมกฮุง
เอาเนี่ยยังไงเอาเนี่ย
พูนครับหมกฮุง
เนี่ยเพราะ นี่อย่าว่าสั่นว่าสี่เถอะ
ครับหมกฮุงเอาไปใส่บุญกฐินน้ำเพิ่นครับ
เออเฮากันมา ต่างเอาอัน
ครับหมกฮุงไปใส่กฐินน้ำเพิ่นครับต้นกฐินน้ำเพิ่น
หมอในหมอปลูกต่างทำบุญน้ำกัน
นี่ นี่ครับ
พูดได้หลาย
เมียเจ้าของสวนครับ นี่ สวนงาม
ไปแขนเอาบุญน้ำกันหลาย
ครับอนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อ ครับ
ๆบุญแก่นี่น้ำกันหลาย
ครับ นู่นครับนี่บ่อป่าป่าหลายหลายพุ่นอีก สี่บ่อได้ครับฟังทางนั้น นู่นครับอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งท่านครับ สองบ่อครับฝั่งท่านนั้น
ไปตำกินได้นั่นไปตำกินได้นั่น
นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่นหาอัน ดอกแค่อยู่ครับ เอ๊ะหาดอกแค่ไปกินกับตำหุงหรือยังบ่รู้
โอ้ยขอบคุณหลายๆเฮ้ย
อ่าครับ เฮ็ดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นแหละครับ ทำดีได้ดี ครับ พี่น้องเห็นอกเห็นใจน่าสิได้ในสิ่งที่ต้องการอยู่ครับ ขอให้สมกับความคิดครับ ครับ ครับเจ้าของเพิ่นว่าให้มาไทย ปลาขึ้นน้ำพี่บักหลายเลยเพิ่นว่า แต่ปลาซิวบ่รู้เด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่นี่เจ้าของเพิ่นไว้ปลากินผักบุ้งว่าซั่น ครับ นี่นี่นี่ ครับเห็นบ่ ปลาบ่อนหมากหลายเลยครับยุบยิบยุบยิบ มือนั้น บ่ได้ว่านบ่ได้หยังดอก โยนเบ็ดเรื่องซื่อๆบ่ได้ใส่อาหารนี่หยังปลากระติดล่ะมันหลายโพด บ่อึดบ่อยาก แต่อึดแหงอึดแหงอยาก ครับโอเคครับ เบิ่งไปเรื่อย ชมสวนเกษตรพ่อเพียงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามน้ำเด้อครับมิตรหากินอินดี้ครับ นู่นครับเจ้าของสวนมันก็เดินก้อนล่ะ พุ่น บ่อึดบ่อยากอีหลีครับ มีทุกอย่างครับ หมากสีดาคือหมากฝรั่งนั่นล่ะ เยอะแยะเลย รถพ่อค้าเพิ่นมาขายสามสิบห้าเพิ่นขายยี่สิบ เศรษฐกิจพอเพียง เพียงแค่ว่า ให้พี่ให้น้องได้มีอยู่มีกินก็พอแล้วครับ ความสุข แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับ หือ อันไหนล่ะ โอ้โหเบิ่งครับหมกม่วงโอ้
นี่นี่มันมาลีอยู่นี่เว้ย
หมกพริก
กล้วยไม่กล้วยแล้วก็มีเรามาลีอยู่นี่กล้วยลี่
พูดอ่ะ
กล้วยลี่นี่ลี่ ลี่อยู่
บักฮู
กล้วยลี่
นวดบักใหญ่ปุ้ย
ลี่ดีครับกล้วยก็ได้
นี่ครับบ่อหนึ่งครับ เบิ่งท่าทางมันมีป่า เพราะว่าบ่อเป็นของเพื่อนครับของผู้อื่น นี่ครับบ่อที่มีป่าอีหลีเดี๋ยวพามาชม เนี่ย เห็นว่านิ่งๆเงียบๆเป็นสิบ่แม่นธรรมดาเด้ครับ ตึกแหลงไปนี่แหขาดครับ บ่ติดป่า เออแหขาดบ่ติดป่า บ่ใส่ว่ามีป่าได้แหขาด เพิ่นครับ นี่ครับอยู่นี่เพิ่น ขายหมักซีดาอย่างสี่แล้วครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยน้อยใหญ่อย่างสี่แล้วครับ แซ่บกรอบบ่มีเม็ดครับ ฝรั่งไร้เม็ดเออบ่รู้แต่ว่าสิไปตามหาใส่บ่
นี่อยู่กับบ่หลาย
อ๋อมีอยู่กับบ่ไหลครับ รู้สึกว่าคันแม่นกินลงไปก็ยำแต่เม็ดครับ โอ้บ่แม่นติ บ่มีเม็ดครับบ่มีเม็ดเว้าผิด อ๋อมีกระส่วนหน่อยเพิ่นว่า โทษทีครับบ่ได้เขียนสคริปต์คือจัง ผู้อื่น พูนเบิ่งครับ ดอกแค่กับบ่อึดบ่อยาก
เงินไปอ้อมกบ
ออมใส่กบ กบซื้อมาเลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ โลละ ร้อยยี่นี่แหละ โอด เอิด ในบ่อบ่
โอ้ยทางได้บอกคนเดียว
พูดครับ พูดครับ เงาะปลาครับรจนาครับพูดนะ โอ้เลวตะครับอันลีลาวดีครับ เอ๊ะมันสองคนมันก็บ่แตกต่างกันได้แล้วเนาะ นี่ครับนี่
เจ้าของสวน
โอ้เจ้าของสวนครับลืมไปครับ นี่นี่เจ้าของสวนผู้ชายครับพูดเจ้าของสวนผู้ยิ่งเพิ่น
เล่าดีเด้อ
อ่าบันลีลาวดีเพิ่นว่านี่ก็บ่แม่นเลวัด
โอ้ยอีกหน่อยหนึงผมเศร้าก็เขาก็เห็นบัด
พูดอ่ะ เพิ่นว่านี่ก็บ่เห็นจักเทื่อเพิ่นว่า
บอกบอกก็ดีบัด
มักบวบกะลี่เป็นบาทนี่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย พูดอ่ะ พูดอ่ะ มันหน่วยใหญ่หลายเสียง ปิดขวนวะ <laughs> ว่าซั่น พูดครับ ผักขะแยงครับ ผักขะแยงไข่นอแกงหน่อไม้
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเขาบันเขาก็งาม
ครับ
เดี๋ยวพ่นดินเขาบัน
ถ้าใส่ปุ๋ยงามกว่านี้ครับนี่คือว่าพ่อเพียงแล้วครับเศรษฐกิจพ่อเพียงเพิ่นเลยว่าเอาแต่มันสิตายบ่ตายว่าซั่นพ่อเพียงแล้ว
มันสิหอมกว่ากันข้างนอก
อ่ามันสิหอมกว่ากันคันไปใส่น้ำหลายมันสิบ่ค่อยหอม
มันปล่อยเหี้ยๆไว้
อ่าใส่ปุ๋ยหลายมันสิบ่ค่อยหอม ครับ เดี๋ยวตามไปครับ
ก็ประสาทไปนั่น
อ่าธรรมชาติกินไปน้ำพุดะ กระชังปลานี่รู้สึกว่าน่าสิเป็นปลาบึกหรือปลาปึงบุครับอีสานภาษาอีสานบ้านนอกของหน้าครับ ผู้บนเพิ่นที่เรียกปลาบึกปลาปึงนี่แหละ ฮ่อหมากสีดาทำไมมันหน่วยใหญ่แท้
ไปท้ายต้นไหนไม่ท้ายต้นน่ะลบ
อ๋อทายต้นได้ ทายต้นได้ เพิ่นบอกให้ไปทายต้นนั่น พี่น้องมาเบิ่งหมากสีดา อ๋อต้นนี้ อ๋อพี่น้องมาเบิ่งหมากสีดาต้นนี้ โอ้ ดกอยู่หมากสีดา อ๋อ แค่นี้เนาะครับเนาะ
อันนี้พริกไทยมันปลูกเล่นเป็นหน่วยนี่
อ๋อนี่พริกไทย
ปลูกเล่นก็เป็นหน่วย
เราบอกว่าเราปลูกเล่นๆ ปลูกเล่นๆก็เป็นหน่วยหมากซี หมากพริกไทย
กระทบลก
อ๋อกาทุกโลกบ่แม่นเสาวรส ผมลูกครึ่งเด้อ ผมลูกครึ่งอุบล ละกะ ละกะละกะ ลาวบ้านนอกคอกหน้า ตามไปเจ้าของสวนสิพาไปซ้าย โอ้ พามาเบิ่งงัว โอ้ งัวงามแท้ โอ้ โห มาเบิ่งกบ กบ
ตัวลงไปยังไงลูก ตัวลงวัดเลย
อ๋อฟูขอก
ยังบักเดียว
อ๋อฟูขอกฟูขอก กบ ตัวบักใหญ่ฟูขอก โอ้น โอ้น โอ้นน่ะ กบตัวบักใหญ่ ฟูขอก
บ่ได้กินอาหารมาสี่ปีแล้วครับ
สี่ปีแล้วบ่ได้กินอาหารโอ้ มันยังทนอยู่เนาะ เออ กบมันยังทนอยู่ แต่เจ้าของสวนสิบ่ทนเด้อ ถ้าสี่ปีบ่ได้กินอาหาร อ๋อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อ
พริกไทยครับเอ้ยพริกไอ้พริกขี้หนูครับ
อ่ะ พริกขี้หนูครับพริกขี้หนู
ไอ้ปลูกไว้น้ำสวนพอได้เล่มกินเจ็ด
อ่าพอได้เล็มกิน
เออพอได้เล่มกิน
อ่าพอได้เล่มกินตามไร่ตามสวน ตามหน้าแค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อเม็ดหากินอินดี้ ขอบคุณครับ